แน่นมาจัก เฮ้ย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 เดี๋ยว โอ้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 มาแล้ว มาประมาณงูเบอร์ปลาเด้มันง่ายเลยฮะ
งูชิงงูชิง งูชิง
งูเบอร์ ทองทุกคน ของแซ่บไปเลยพี่มันง่ายเลย โอ้ตอนนี้เลยชิงทองนะ
ทองทอง
ง่ายครับ
ไม่บ่นะ
เห็นไหมจังเลย ตีน <laughs> เจ้าเป็นกักเรา นี่คือคำของข้อทับตายเลย เอาทักทายสบายดีและก็สวัสดี FC ทุกคนทุกคนนะ มื้อนี้ยังอยู่ไฮอยู่ทุกคนเลยมื้อนี้ อยู่ไฮก็ตื่นมาตอนเช้าๆนะ ตาจิตเพิ่นส่วนไปยามบางลั่น
ที่บ้านนี่ห้าหลาง
บางลั่นบ่ตาจิต
บางลั่นห้าหลางแล้ว
บ่มีแม่นคือมีแม่นตุ้มคือเขาเชื่อมันนั่นทุกคนเลย เมื่อนั้นเขาเชื่อมันตุ้มปลาเย็นมื้อนี้มีแม่นตุ้มนะเป็นแม่กระบังมื้อนี้นะ แต่ว่าตาจิตเชื่อเมื่อวานนี้นะ
บัง
มันคอยแต่คอยไม่ได้เชื่อนะเพิ่นเมื่อวานนี้คอยคาเวเพิ่นไปเชื่อเมื่อวานนี้นะมันมื้อเช้านี่ ตื่นมาปุ๊บก็จะเช้าชวนก็พยายาม คอยก็กินกาแฟก็จังค่อยไปนะเดี๋ยวมื้อนี้สิไปรุ่นไปเย็นทุกคนเลย อยู่โห้ยพุ่นละห้าหลางพุ่นเอาไป อันบางลั่นนะแต่ว่า
ข้ามเข้าไปเลย
ข้อยก็ยังไม่เคยเห็นนะประเทศไปเลยนะ
เฮ้ยข้ามเข้าไปเลย
แต่จิตเฮ็ด จักถือบิถือเด้อจิตเฮ็ดนะเดี๋ยวลองพยายามมันก่อนคนมานี่พร้อมแล้วพยายามบางลั่นก่อนบัดนี้ เดี๋ยวรอแต่จิตเพิ่นผู้โง่ก่อนนะโง่อยู่ชิเลอร์แต่จิตอยู่ชิเลอร์บางลั่นนะ ฮะ อยู่เจ้อ นี่มีไปยา
จะมีแต่ไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวเลิกก่อนนะ
ไปก่อน
ยามเตอร์ก่อนผมเนาะยามหลังเตอร์แล้วมายามหลังเหนือผมเนาะจากยามหลังเลยก็ได้แล้ว
มึงไว้พูดนี่หรอมึงไว้
เออ มาขามาอย่างผู้มันกินก่อน โง่ก็ได้นะผู้นี้หมดยาแล้วทุกคนเลยเขายังมีแก่อยู่ มันมียากินแล้วโง่ก็ได้ เยอะเบอร์ไม้นี่มีกิน ควายพวกมันยังกินเบอร์ไม้นี่ ฮอนฮอนฮอน
นะพูดอะไรเป็ดมาเป็ดเป็ด
เออ
ไม่เจอวันทำแล้ว
หลังเลยชักล่าง ชักล่างชื่อนะ
โลก
ชื่อยามขานี้บอก ขานี้มาชื่อนะ ทุกคนเดี๋ยวลงพยายามก่อนลุ้นกันแต่คิดเชื่อ
เรากี่มือเรากี่มือ มาเลยมา ก็ได้เนาะ
เลยเฮ็ดเพื่อโหยอนเทรนอยู่ตะยิด
ฮะ
เพื่อโหยอนเทรนอยู่ก็ได้
กับผมกับผมกับผม
เฮ้ย
กับผม
โอ้น้ำตาก้าวเลย เด้อ
นักบ่
จะเอาเพื่อยือมัน
กระปู
โกกระปูเบอร์
กระปูค่าย
นี่
ค่ายน้ำแล้ว
เป็นแบบนี้นะทุกคนบางลั่นนะนี่
เนี่ย
เบิ่งก่อน
เฮาให้เล่าเบิ่งคุณจักถือนะให้เล่าเบิ่งให้เล่าเบิ่ง
สมอยอยู่
สมอยบ่ สมอยละ
กระปูค่ายมีทื่อและกระปูแดงไหม
โอ้ถือไหม
หลังต่อไปทุกคน มีมาแล้วหนึ่งหลังตาจิตเฮ็ดมีมาแล้ว
<laughs>
หลังเลยตาจิต
จักเบิ่งเบิ่ง
ฮะ กับโหกับห่างกับมันทื่อมันละอ้อนี่เพื่อนมันบีง่า มันทะละอ้อ
น้องบ่
เออง่ามันตันนะ มันทะละอ้อนี่
นะถือถือถือ
เออถือจะนะ
ไม่มีประโยชน์เลย คือบ่
โอ้ย
มาบ้อง มาบ้องแล้ว
โอ้ยบ่ถือทุกคนเลย
มาเพื่อมาใช่ไหมมาใช่ไหม
สองล่างละไปนี่นะ
ไอ้ยาม
มันนี่กันไม่ค่อยยามไม่ถือมันนี่แต่จิตได้ยามมันค่อยไม่ยามมันนี่
มาเลยเขาไปเชื่อวันนี้มาเลยเขาเชื่อมาเลย
เออ เฮ้ยล่างนี่เขาไปนี่แต่จิต นักคึกเจ
ยังเหม็นอยู่
เออ
เยอะไหมนะกระโผไหม ฮะคือไม่คือแล้ว
อันนี้เป็นเป๊ปนะนี่
เป็นนะเป๊ป เป๊ป ฮักบ่ฮักกึกเลยทึกเลย
นักขี้ดิน
นะก็
โอ้ยบีมานสามหลังเนาะเมื่อโลนี่ นี่กดหลังต่อไปมันนี่หลังต่อไปเฮ้ยแต่จิตได้ยามมันนี่เขายามมันมีมานแล้วเขายามมาสามหลังไม่ถือชักโตเดี๋ยวหลังต่อไปเฮ้ยแต่จิตยามนะ ไปแต่จิตเจ้าได้ยามมันนี่ไร
เอายามเหมือนกัน
โย่เจ้าพัด
เก้ายามเก้า
มานเชื่อเจ้าเชื่อเจ้ายาม เขายามมีมานละ มีถือมีปั้นเช้าได้ไม่ได้
เออเช้าบ่
คือตัวนึงเอาแล้ว
ปลาเฮาเลยปลาเฮาละ
ฮะ
ปลาหูนี่เย็นในหางมันเฮา
ปลาเบอร์
จักปลาเพิ่น
ไปเห็นบ่
จัก
เจอ
ปลาคอยแล้ว
นะกลับขึ้นมาเลย ถือมัน
จัก เออกระโดด
<laughs> พี่บ่จะเล่าพวกนั้น
มีประเยนบ่เอ่ย มีประเยน
<laughs> เชื่อมีเป็นเดี๋ยวว่าเจอ
มีประเยนนะ
เออกับไม้กระเท้าขาเพิ่นฮักกรุ๊บได้เบิ่งด่างนี่ด่างนะพี่วัน
เนื้อพิษบ่ ฮะ
ฮะ
เนื้อพิษเออใช่เนื้อพิษ
เชื่อพิษ
มีกินบ่
<laughs> ทีนี้มาเบิ่งพี่หันมาเบิ่งพี่ด้วยกัน มีถือบ่
จัก
ไปเล่าเออ
ลาเบาว่า
อุ
ชื่อนักก็โลด
้ย โอ้วันนี้หลังสุดท้ายทุกคนมานี่ได้ เมื่อคืนนี้แต่จีนงมเสร็จแล้วมืดเลยนะ หลังสุดท้ายบัดนี้ มีมานก็ไม่มีของกินแล้วมันนี่ เชื่อแต่จิตเชื่อน้ำตื้นก็รอ
หกนี่คือว่า
หกเอ้ยเชื่อประเย็นนะ
หกนี่บอก
เออ
เขาชื่อหกนี่ได้แล้วคือบอก
ถือดอกเขาเชื่อมันยังถือ เจ้ามีตัดพดอื้อหูมัน
อ่า
ตัดพดจะหูมันไหม
ไม่เป็นเนาะ
เพื่อเสือไปนำไม่ดื้อโยมไม่ได้กิน
นี่กินบ่
ตัดพดจะหูมันนี่ สีตึบๆแน่ ยกขึ้นมานักคึก จากนี้คือสีมันมันใหญ่ พี่บอ
เบาพกว้าวล่ะ
ลอง <laughs> ไม่ได้กินดอกมือห้าลางทุกคนในสุดท้ายบีมานซักโต
ก็หาเราที่โตเลย
เดี๋ยวขึ้นไปนี่สีโชตจิตพยายามเหี่ยวต่อนะ เหี่ยวจากมือตะจิตพยายามเหี่ยวว่าในยามมันไม่ยาม ว่าในไม่ยามเนาะ
ยาม
ว่านี้เพิ่นพยายามเหี่ยว
ยามว่ะ
วันนี้ไปรุ่นเหี่ยวทุกคนเลย
หาลางกูชื่อ โตเลย
ไปเย็นกะคือปลาไหลกะยามห้าลางนะจัน ยามบางลั่นนะมันเป็นจันบางลั่นห้าไม้กระบังบ่ถือจักอันเลย บ่ถือจัก โตเลย กะไปลุ้นพุ่นละเหี่ยววันนี้พยายามเหี่ยวตอนช่วงเช้านี่ น่ะไปคนมานี่ก็พร้อมละพยายามเหี่ยวก่อนมานี่แต่เว้นกะ เริ่มเป็นโมงครึ่งแล้วได้เดี๋ยวมาหาไปหาเนี่ยอยู่ในกินก่อน ไปกับจิตเคยมาอันก่อนมานี่ ไปผู้เดียวค่อยมาหนูทะเลโตทะเลโต วันนี้ไปกับเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นเว้าเพิ่นมือชื่อนี่นะเพิ่น ง้างเหี่ยวไว้หลายมันเอาเหี่ยวมันลั่นหลายแต่เพิ่นไปเปลี่ยนสายใหม่อีก ไปลุ้นเราช่วงนี้เหี่ย หนูกินมากระบกนะ ไปบัดนี้ มาแล้วนี่มากับพุ่นละไปลุ้นอยู่พุ่นป้าพุ่นทุกคนเลย เชื่อกระชั้นหนุ่งก็ได้ พอยามเหี่ยว ประมาณ 5-6 หลางก็ได้ออกมานะมันนี่ พอเอานึ่งเข้าปะไว้มันเผาโหดเข้าเลยมันนี่เข้ามาดงละ เอาบนเหี่ยวละเหี่ยวเลยกายาม มดตีมดสะอาดตะกินตัวเหี่ยวตะกินนี่ละ แรงง่ายก็ได้ถือตลอดได้ บ่ถือกงนี่ บ่ถืออย่างเลย นี่บ่จิตถือก่อนเนี่ยนี่บ่
อืม
ถืองูก่อนเนี่ย
อืม
กงนี่บ่
อืม
ถือหลังนะ
โอ้ เอ้า
มาเอาบ่จิต
คือบ่ละฮะ
เฮ้ยไปไปไป เล่นมาจัก เฮ้ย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 เดี๋ยว
โอ้
โอ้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 มาแล้ว
ถือเรา
มาประมาณงูเบอร์ปลาเด้มันง่ายอย่างเลยฮะ
งูชิงงูชิง งูชิง
งูเบอร์
ชิงทอง
ฮะสีทอง
ชิงทองทอง
งูสีทองคนปลาตัวผูกยาวขนาดเลย
เงาเงา
เอาปลาสงาบอยู่นะ ถือเลย
ถือเร็ว
ถือคอมัน
คอไป
โอ้มาเอาก่อนแล้ว
โอ้มุมไหนไหนมึง
เฮียมุนนะจีเลย
เฮ้ย กบเล่น
โอ้ เนาะทุกคน
เธอตายไม่ได้ยังไง
มาเนี่ย ตายแล้ว
ยังเลยอะไร
มันง่ายจริงเลย มานี่แหละโอ้ยตะจิตมาตลอดเลยนี่นะ
เธอตายมันเงานี่
มันงูอีกละ
เฮ้ยตีอยู่ตีเอาไหม
จริงอยู่
ตีอยู่
มันมีเป็นพิษเป็นพิษงูนี่ งูเป็นพิษเป็นงูนะเป็นพิษบ่
ตีอยู่ บ่ไม่มีพิษตัวงูเนี่ย
ฮะ
ไม่มีพิษ ฮะ เงาเงา
มีพิษ
ตีอยู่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 
โอ้
เธอตาย นี่ตีอยู่
<laughs> มียังตายเนาะ
ยังอยู่อ่ะ
ว้าตัว
ครับครับ อย่างนี้ก่อน
โอ้ชื่อก็ได้กลับกัน มันงงแงงแงกย่านชับชับเลย
โว้ยยัน
มันซับโหยเลย ทุกคน ออกแซบไปเลยพี่มันง่ายเลย โอ้ตอนนี้เลยชิงทองนะ
ทองทอง
ง่ายครับเลย นี่ยานเพิ่มมานี่ยานงูมาขี้ตานี่มันเป็นตาเลิงยานงูทุกคนเลย
นั่นนู่นบอก เตะเนาะ
เรียบร้อยมันง่ายเลย มาแล้วดิหนึ่งตัวแล้วมีมาตอนเช้าเลยมีนะ
เออ
โอ้
ชบตรงไหนกลางไหนตรงไหนชบ
เอาทีนะถือ
โอ้ถือนี่ได้ไหม
โอ้เอ้ย
มาโอ้ย
ยานไหน
ยัน
<laughs> มาเอาไปเลยเนาะ
เอาแปลงลงโอเคด้วย
เดี๋ยวพยายามล้างไม้ก่อนได้มานตัวนึงละพยายามล้างไม้บัดนี้
เดี๋ยวอีกได้
จิตก็เอาของข้อเฉยเลยนะโอ้ผมเราขอนค่ำจนนี้เฉยโลยผมเรา <laughs> เยี่ยมมึงเป็นจิตมันมีลันหลังนี่นะ
เรื่องนี้นะเฮ้ย
ฮะ
ขี้พวกนี้นะเรา
จิเลอ
ขี้พวกนี้ แบบนี้
ไม่เคยเห็น
ไม่บอกนะเฮ้ย
มั้ยทั้งเลย ติด <laughs> เจ้าเป็นกักเรา นี่คือคำของข้อทับตายเลย
เฮ้ยหนักเลย
ฮะ
หนักเลยของแท้
เออพูดมันเอาตกมาพูดขี้ไม้ หนูซะ
นี่เนาะ
ตกมาตะโกนพูดนะ
หนักเลยเหรอ
เดี๋ยวมันขี้ดินในสิวามก็ได้
ไม่หนักเลย
ประมาณสองลางเลยมาลางเดียวกง
โอ้ยแนวแข็งละ
เหี่ยวขันอ่อนแล้ว อย่ามานแล้ว กงไม่มานป่ะ
พระท่านยาพระนั่นก็ลายมือไปยาพระนั่นก็
มานตัวเดียวนี่โหลดทุกคนเลยอย่าไปลายลางละ
น่าเขาเป็นอย่างนี้
ไปเลยไปเลย
เขาเป็นอย่างนี้
มันตกแล้วนะมันปลาหึกมันตกวันนี้ก็ยามเหี้ยวกับลายลางละ
ตกละ
ยามห้าลางละยังเหลืออีก สองลางสุดท้ายนะบัดนี้นะ เดี๋ยวยามสองลางก็ชิโน่คำมีถือก็ได้ ถือว่ามานหนึ่งตัวแล้วมันนี่ มานงูสิง งูสิงทองแต่จิตเบา สิงทองก็แซ่บได้สูงอย่างแต่จิตเนาะมันเนาะ
มันอะไร
แซ่บละพอเดินชิปละงูมันทุกคนเลย แต่จิตเฮียแต่จิตช่วงนี้มันงูนะ งูแน่นูแน่ ไปบัดนี้ ไปเลย
น่ะเฮิร์เลย
ไปเลย
เฮิร์เลย
ว่าหลังนี้ลันทุกคนเลย น่าจะ
นั่นแหละ
ถือกระเตลูดแล้ว
น่ะ คุณอยู่ร้านนี้ล่ะ
ลูด
ก็ละลายกันแล้ว
ลูดไปแล้ว
ร้านนั้นเลย
มันรันนูไว้เลยพี่เขาไอ้ตั้มก็ได้กินกันอยู่
อันที่จัดโอ้
ไอ้ตั้มมันได้กินกับไอ้ตั้มนะ นูมันถือหลายหลายหลางทุกคนเลย รันเรียบเลยเถอะนี่
เพราะถึงกงเลยอ่ะ หันกงก็มีโอ้
ก้งเลยจ้ะนะ
อันที่จัดนอก
มันก็สิได้อ้อนะ
ไปที่บอก
ยามสองหลังสุดท้ายก็มีถือ
ไปนี่ว่าเราไปพู
ไปพุ่นละอ้อพูเทงพุ่นละบัดนี้ อ้อไปหาให้เขาไปกินก่อน ไปเด็กอ้อก่อนทุกคนเลย ตาจิตแกหาเล้งนะผม เอาไปหาจี้ก่อน โอ้ตาจิต ดีถึงเบะเลย ไม่พึ่งตาจิต โอ้ยังมีตายทุกคนงูนะมันจะไปอะไรเธอแล้วจิตจะล้มแล้วงูตีก็จะล้มตาจิตได้ โอ้เทงแล้วบัดนี้
น้อย
นึ่งเข้าไว้ชุกแล้วบัดแล้ว ชุกก็จะเท่าเผาชุกโอ้ชุกเลย เดี๋ยวเท่าเข้าก่อนเดี๋ยวค่อยหาให้เขาไปกินนะเอาเดี๋ยวค่อยไปจี้งูนะ เอาท่าน้ำก่อน ยิดนึงเข้าลายเลยแต่จิต หลังจากเท้าเขาเท้าน้ำแล้วก็มาดังไฟจีงูทุกคนเลยได้เวลาให้กินแล้วบัดนี้ เท้าเขาแล้วล่ะ วันนี้ชีสแกงอ้อมคือเก้านะมันนี่ เพราะว่าเมนูอื่นมีแซ่บงูนะมีแต่เมนูเดียวนะแกงอ้อมสปักอีเลิศนะแซ่บขนาดเลย เดี๋ยวมาจีงูทุกคนเลยบัดนี้ ไฟลุกแล้วนะ งูนี่พื้นท้องมันเหลืองเหิมอยู่ทุกคนเลย งูพื้นท้องเหลืองแซ่บนะ มันจะมัน นี่บรรยากาศ จี้เดียวแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวไปล้างก่อนเต็มกระสอบน้อยๆนี่เลยลายเต็มเลย เดี๋ยวไปล้างก่อนนะล้างแล้วก็มาพักแกงอ้อมพักต้นยาวๆนี่ล้างก่อน ล้างให้มันขาวๆสะอาดนะ ดึงก่อนให้มัน มีไข่มันนอกขาวๆ มันครับทุกคนเลยมันน้ำมันมันไหลขนาดเลย มันเต็มท้องเลยน้ำมันมันนะ มีแต่น้ำมันทั้งหมดเลย ว้าว แกงนี่แซ่บได้เลยแกง น้ำมันล้นๆเลยนะ เต็มท้องมันลวดน้ำมันมันนะ มาทุกคนนี่แล้วแล้วบัดนี้ ล้างแล้วมาพักก่อน พักก่อนนะพักไปต้นไปต้นก่อน ถอนน้อยๆนะมันนี่ถอนใหญ่ตัดเลย เมียวแบบ มันได้เมียวยาวไปเลยนะ ชันหน่อยนึง ถอนสีชันลงนะชันลงหน่อยนึงนะบัดนี้ มันแคบกว่าของเรา ช้อนใช่ไหมพอดีกินนะนี่ ยาวเกินกับมันนานเปื่อย หันสั้นเปื่อยไว หอมเลยงูยำนี้มันทุกคนเลย มันจะชวดเลย ร้อยบาท นี่ก็พักไปที่เอ็มห้อยนะเดี๋ยวไปลงหม้อก่อนหน้าหม้อก็ต้มน้ำไปแล้วนะ น้ำก็เดือดอยู่ตรงนั้นเลยนี่เดี๋ยวนั้นก่อน เอาไปลงหม้อก่อนนะลายเต็มนะเครื่องกระซาบน้อยเลยเพราะลายจะได้น้ำก็ต้มละปรุงเครื่องเรียบร้อยนะแต่ตอนปรุงไม่ได้เบิ้งทุกคนเลยเพราะเฮ็ดปรุงหลายเถือเลยนะก็เอามาแกงเลย แซ่บแซ่บแล้วแบบนี้ ลงไป ตามกระเบือตาม ใบผักอีเลือดลงไปเลย ตำแจ่วก่อนมานี่แจ่วมาคิดลงเดียวเลย กระเบือพร้อมทุกคนเลยตำ ลงรอบเดียวเลยนะ นี่หลังจากค้างมากะ เบิ่งก่อนทุกคนเลย น้ำแห้งละคือน้ำกระเบือก่อนบัดนี้ นี่โอ้เป็นเชฟนั่นเลย เดี๋ยวเบิ่งน้ำกระเบือก่อน คิดกระเบือลงไปเลยบัด เรียบร้อยบัดนี้ เดี๋ยว เพื่อน้ำแห้งทุกคนเลยน้ำขบวยแห้งแล้วก็สิได้ออกมากินนะ กบไปก่อนกบไปอีกรอบนึงนะบัดนี้กบไปอีกรอบนึง มานี่เบิ่งไข่มันก่อน โอ้สุกเลยหอมตัวๆเลย แกงอ้อมน้ำแห้งแล้วทุกคนเลยน่าจะสุกแล้วปรุงก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเสียบเลย โอ้ ไปปรุงก่อน
ไว้ที่เขาพี่น้องก้มแรงมันนะป่านี่
ว่าไม่ได้กินเลยนี่น้ำเหลืองตรงก็คือเชื้อเคมีนนี่น้ำมันนะ ตัวไปได้เสียบกันเลย เพราะว่าเชื้อบีมันน้ำอย่างเหลืองไงก็เชื้อบีนะบี นี่โจมมาเรียบร้อย แกงอ้อมงูก็เลยมาเด้อ พ่อพี่น้อง ข้าวเช้ามานี่แซ่บๆคือเก้า แกงอ้อมงูสิงทองนะ เมื่อคืนคิดกะโลใส่กระมังกันเลย โอ้สุดยอดเลยจิตดอกคักเลยจิต
อ๋อยอดเลย
คือยังให้แต่จิตแซ่บเลย
มาเด้อ FC ทุกคนเด้อเข้า เดียว
<laughs> ว่าจะคือยังให้จะจุดน้ำนะ
ฮะ
จะคือยังให้นี่
เออ
เจ้านะ
จัก
<laughs> มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้ามานี่ ถ้าไอตามันมานี่กินท่ามันก่อน เดี๋ยวมันมาไอตานี่ เดี๋ยวลงมือกินก่อนเดี๋ยวมันมาหลังนะ เอาพี่โทรหามันก็นี่ ไม่เข้าหน้ามันอยู่คือเดียวนะ แช่พันจริงเนาะ จัดเลย สุดยอดแล้วแกงงูสิง ได้ป่ะ โจมที่เข้ายังล้มยังโจมอยู่
<laughs>
อยู่ละ
มา
กินรส
มาเห็นกินได้
กินรสบ่เขาเยอะๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เขามีเยอะ
ได้พี่กบได้ พี่แม่ว่า เมื่อคืนนี้ มาเจ็บนี่เนาะ
เอาห้ามบอกเกลือไก่เนี่ยตะจิตเอาห้ามบอก
กบก่อนรัก
เกลือไก่เนี่ยคอยห้ามบอก
คือถ้วยหนึ่งครับ
ตัวนึง มาได้แล้ว
ตัวเชื่อไม้เลย ดึงไม้มา
เออ
โอ้ย
เอาใช่ไหมอยู่เฮา
นะครับ
น้ำพร
เดี๋ยวมาเกลือเสื้อกับ ปุ๊กอันนี้กับปุ๊กอันเกลือไม้
ดูห้องกินร่างลาโจ แกเบื่อเอาตานี่
เออ
ค่อยเหรอ
เออไม่มา
หันตาอ่ะ
เป็น เงินนะหมดนะ
ไม่กี่ไม้
หันบ่ มัน
เขาไปขายแล้ว
หมดกู
หันตา
ที่ลุงมีไหมนะ ที่ลุงมีบ่
มีนะ
ที่เลิก
หน้าขามันไอเหลียวละ
เตรียมปลาก่อนเตรียมปลาลายแล้วก็มัน
กูจึกงูกูตกอ่ะ
หมอน้ำสร้างเก้านะ
จะเป็นไง
เดี๋ยวไปจอมป่า
นะลุงนะ
เลิก
อาทิตย์มาไว้จะขามาดิ
อืม
เธอขามันจะไว้ยัง ไม่ได้พูขาจะลงจะพู
ย่อไป เอาย่อ
ขาไม่เคยเห็นสาม
ให้แต่ขอคืนนะ
จอมป่าแกงที่มาโบกไป กระถือว่าเราจอมกลางเว้นนี่นะ
คืออยู่แล้ว น้ำไปเลยจอม สามา สามานะ เอามาลงมือชกยามค่ำได้ไม่ได้ละ
มามา มามา มา
จอมป่าได้หมดป่ากระถือนี่นะ
ได้ไหนๆก็ได้ฮะ
บ่จอมแต่ชื่อบิได้ชื่ออันประเดะชื่อไป
ต้องอะไร
เออนั่นนะเขา
มา
กินกันนี่ ไล่เอาเนาะจะได้เนาะ
ได้เลยมิด
มา
ก็ได้แกงคือมาโบกนะ
เอามา วัดคืนนี้ได้ด่า
อัตดังไปเลย
เอาไงกันนะ
เออแล้ว จมเมยมาก <laughs> ปากก็อื่นไปนำ
เดี๋ยว อัดนูไป งูเปลวมีอัดโยออกเลย
โอ้ยมาไม่ไปน้ำมาชา
มาทำตัวไปเลยเห่ามันหมู่แต่เห่านะ
มามันมีจักขึ้นจักลัดนะจักลัดจะได้แล้วเนาะ
เอามา แล้ว เอากินนู้
เนาะ
เอาไหม
เอาไหมกินไหมขอจำนี่ก่อน
เลขมาไล่ข้างหน้านี่ค่อยลงไล่ขึ้นนี่พุ่น
กินแล้วมาค่อยนะ
มากับเขา
ต้มตีนไก่ที่ตีนไก่มาทำไม
ไอ้เอาหัวพังมันวันเนี่ยอ่ะ
เข้ามาเนาะ ทำไง เบอร์เข้ามึง
เจ้านี่ก่อนไหม
มันเนาะ
ก็รถ มันนึกว่ามีแต่มันหัวท้องนะ
มัน
โอ้ คักเลย ไม่เริ่มใหญ่จะคักเลยนี่ ทำท่านไปชายท่านหมื่นตาเลยเนาะ หกงาน พุทธอยู่นานผูแป้นปีนา พุทธนานผ่านฮะ
บอกก็ตอนมันมาเห่านะมันอยู่ห้างมาหัน บุตรตอนมาเห่านั่นมาเห่ากูก็มาดำลิบมาในบ่ได้เหรอ
ไม่อัด มันจะอัดหุเปลวมันคักมันได้
มาดำลิบมาห้างมันพุ่น
อัดเปลวมันโลด
ช่วยปูดปูดเฮ้ยกับเราท่านแรกนี่ มาขับลูกออกมาละ
บอกขันมาตัวฉลาดตัวนึงท่านพื้นตำรัดเปลวได้แล้ว น้ำมันเจนไปเลย ไปโทษหนึ่งมือหับ แล้วพัดแป้งโทษพัดหับ
โทรศัพท์อันนี้หันอยู่ ปลายวัน เตอพวกเจ้ายางมาเทง
ว่ามาแต่เช้าล่ะนี่ก็ตื่นไม่เช้าไปในเช้าตื่นมาผลมัดอันนี้ล่ะมัดตอนนั้นเชือกแคบนั่น
มันเลย
แคบแปลงกำแคบมาปั้นข้าวมาอะไรกัน มากับมือ
หัน พ่อได้บ่เนี่ย เออเห็นมาเชื่อกลางหน้าแล้วมาเชื่อของงู
มาแล้วมาละหนมาไว้หนมาไว้แล้วพูดไว้นี่แล้วบัดอยู่เชือกกลางหน้าเขาตัดนี่ไปนี่น้ำเลยเขามือวางแกมานี่
ให้คนเกาะคนกา แม่นคนของโง่พอได้
พูดมาได้จ้ะ เนาะ มาแล้วเจอเชือกขี้โง่ไปแล้วมันนี่เชือกไปตีครอบนั่นเลยนะ
มาสอน เมื่อน้าของโง่คนดีวะนะ
มาห่มคูณคู่ทุละเนาะ
โง่ขี้โง่เปลือกอะ
ขี้โง่นี่ก็ช้อนเอาเนาะตัวผู้ขี้นอกนี่ก็
ใครเช้ารถไปมาฮะ
ข้อยก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ กินข้าวมันนี่ก็แกงงูสิงนะก็แซ่บนะเอ้าข้อยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกคนทุกคนนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนพบกันละคลิปหน้าขอกล่าวว่าสบายดี